สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับรายการอวดกันพาอีกแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นเอ่ออวดกันพา อี พี ที่สามแล้วนะครับ แล้วตัวที่ผมจะมารีวิวในวันนี้นะครับผมก็คือ HG Barbatos Lupus Rex นะครับ บอกเลยว่าอยู่กับภาค ไอ วี โอ เหมือนเดิมนะครับผม ยังไม่ไปเอ่อภาคไหนเลยนะครับ นะ ก็ตอนแรกนี่คือผมจะรีวิวแอเรียลก่อนนะครับ แต่พอดีตัวเนี้ยผมเพิ่งซื้อมาใหม่ครับ เลยเห่อของใหม่ครับผมก็ขอรีวิวตัวนี้ก่อนละกันนะ แอเรียลเอาไว้ อี พี หน้าๆละกันครับ นะ <laughs> ไม่รู้ อี พี ไหนเหมือนกันครับ แล้วแต่อารมณ์นะ ไม่รู้ว่าตัวต่อไปว่าผมจะรีวิว ไอ วี โอ เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับผมก็ตั้งหมูตั้งนานครับ <laughs> ก็ไปเข้าไปรีวิวกันก่อนเลยนะครับผม โอเคครับ อย่างแรกเลยนะครับที่จะมารีวิวนะครับผมก็คือนี่นะครับ เป็นหน้ากล่องเขานะครับ ก็คือโชว์ภาพแอคของลูปัสเล็กเขาครับ แล้วก็บอกบริษัทที่ผลิตนะ บันไดสีฟ้านี่นะครับ โอเค ด้านข้างครับผมก็คือนี่ครับเป็นเกรดของเขานะครับ HG Iron Blood Orphans นะครับผม ก็จะแตกต่างกันไปคนละที่คนละภาคนะครับผม อย่างภาคซีดก็จะเป็น เอช จี ซี อี ของภาคหลักก็จะเป็น เอช จี ยู ซี กันนะครับผมนะ ลงมาอีกครับผมก็จะเป็นหน้ากล่อง เอ้ยหน้ากล่องเลยวะ หน้าหุ่นนะครับผม มีรอยอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ เออ นะ ลงอีกครับ ก็จะเป็นชื่อเรื่องแล้วก็ชื่อหุ่นนะครับ ไอรอนบัตออแฟน แล้วก็ เอช จี ของเขาครับ เอช จี ลูปัสเล็กนี่นะครับ โอเค หน้ากล่องก็จะมีแค่นี้นะครับผม มาดูด้านข้างกันครับ หน้าข้างครับผมก็จะเป็นนี่นะครับ เป็นภาพหน้าหลัง แล้วก็เล็บ แล้วก็ถืออาวุธ แล้วก็เรวนี่ของเขานะครับ นี่นะครับ ก็จะบอกลูกเล่นของมันนะครับ ก็จะมีซับอาร์มครับ แขนเสริมที่ด้านในของแขนอีกทีหนึ่งนะ โอเค มาดูอีกข้างข้างนะครับผม ก็จะเป็นเหมือนหน้ากล่องเลยครับ เพิ่มเติมคือนี่ครับ เป็น number ของมันนะครับ ก็คือมันออกมาตัวที่สามสิบสามแล้วนะครับผม ของตัวนี้นะ ลูปัสเล็กอะนะครับ ก็ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นนี่นะครับ เป็นตอนสู้กับลัดบอลครับ เอช จี หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เรนจิเลสจูเลียเนี่ยครับ เป็นตัวที่ผมอยากได้มากๆเลยนะครับ แต่ว่าหายากเลยนะครับ ตัวนี้นะ โอเค ก็ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นทวินเมสนะครับ เป็นอาวุธของโลปัสนะครับ หาซื้อได้ตรงนี้ครับผม มันเป็นแพ็คเสริมครับ แต่ตัวนี้คือหายากโคตรๆเลยนะครับ ใครมีนี่คือโชคดีไปครับ ผมมีอันนึงนะครับ ก็คืออันนี้นะครับผม <laughs> นะ เออ อวดซะหน่อยนะครับ โอเค ต่อไปก็จะเป็นคำเตือนครับ สำหรับอายุเด็กแปดปีนี่ครับ นะ ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นวัสดุที่เขาใช้เลยพวกนี้นะ แล้วผมก็ดูอีกข้างหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น run number เหมือนเดิมนะครับผม ไม่มีอะไรแล้วครับ โอเค นะครับผมก็ส่วนกล่องก็น่าจะมีประมาณนี้เหมือนกันนะครับผม ก็ไปดูส่วนต่อไปกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปครับก็จะเป็นคู่มือของเขาครับ ส่วนคู่มือนะครับ ก็จะมีนี่นะครับ เป็นภาพหน้ากล่องเมื่อกี้เลยนะครับ แล้วก็เป็นภาพมิคาสกินะครับ นะครับ นี่ก็จะบอก HG เรื่องนี้นะครับ แล้วก็คู่มือนะครับ มันจะบอกก็คือประวัติของหุ่น ประวัติชื่อหุ่น แล้วก็นี่นะครับ ประวัติของคนขับของเขาครับ มิคาซึกิออกัสเนาะ นี่ก็จะบอกหมายเลขในรหัสเครื่องในเรื่องนะครับ ก็คือ เอ เอส ดับเบิลยู จี ศูนย์แปด เนี่ยครับ แล้วก็ส่วนสูงครับ สูง สิบเก้า เซน เอ้ย สิบเก้า เมตรนะครับ แล้วก็หนัก สามสิบสองจุดหนึ่ง ตันนะ โอเค ก็จะเท่าที่ผมไปส่องประวัติของลูปัสเล็กเขามานะครับ เขาว่าลูปัสเล็กเนี่ยแปลว่าราชาหมาป่านะครับ มาจากภาษาลาตินครับ เพราะว่าลูปัสเนี่ยแปลว่าหมาป่าครับ แล้วก็เล็กแปลว่าราชาเนาะ ตรงกับเป้าหมายของเทครันครับผม โอเค นะ ก็หน้า หน้าปก เอ้ย <laughs> หน้าคู่มือก็มีประมาณนี้เลยนะครับ นั้นผมก็ดูด้านในกันครับ ด้านในนะครับผมก็จะมี มีนี่เลยนะครับ นี่ครับ เป็นแผงของเขานะครับ สติกเกอร์ด้วย นี่ครับ เป็นขั้นตอนการประกอบนะฮะ ตั้งแต่ส่วนตัวส่วนหัวอะไรพวกนี้ครับ นะ โอเค นี่ นี่เลยครับ บอกอะไรพวกนี้ครับ คู่มือประกอบนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นภาพสีเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ เป็นขั้นตอนตอนประกอบเสร็จเรียบร้อยครับ ประกอบหางแบ็คแพ็คหลังนะครับ ก็บอกของเล่นอะไรพวกนี้นะ ประกอบพวกนี้นะครับ มันยืนหดได้ แล้วก็บอก เอ่อ กิมมิคของเขานะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับผม ก็ อ๋อใช่ ตรงนี้อีกนะครับ ครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นภาพโชว์ action อะไรพวกนี้นะครับ หางนะครับผม นี่ แบบ นี่นะครับ แล้วก็บอกแพ็กเสริมนะครับ แล้วก็ Color Guide นะครับ ใช้สีอะไรพวกนี้นะครับ โอเค ส่วนของคู่มือก็จะมีประมาณนี้นะครับ นะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวหุ่นของมันเลยนะครับ ก็ตัวหุ่นครับ เริ่มจากหัวมันก่อนเลยนะครับ หัวของมันครับ ก็จะเป็นทรงประมาณนี้เลยนะครับ นะ นี่ ส่วนเขานะครับ ให้เราไปเหลาเองนะครับ เพราะบันไดเขาจะอันนี้มาให้นะครับผม เพื่อไม่ให้มัน มันแหลมเกินไปนะครับ เดี๋ยวมันจะทิ่มนะครับ โอเค นะครับผม เริ่มจากตรงก้มก่อนเลยนะครับ ก้มได้แค่นี้นะครับผม ว่ามัน มันติดคางของมันนะครับ คางสีแดงนะครับ เออ ใช่นะครับ นับส่วนเงยนะครับผม นี่ เงยได้แค่นี้เลยนะครับ ถือว่าได้น้อยอยู่นะครับ แต่ก็ดีแล้วครับ เฮ้หันข้างนะครับผม หันข้างก็ประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถือว่าได้นะครับ ว่ามันติดค้างครับ แต่ถ้าไม่ติดค้างคือไปหมุนสามร้อยหกสิบเลยนะครับผม นี่นะครับผม ส่วนหัวก็มีแค่นี้นะครับ ต่อไปส่วนตัวนะครับผม นะ <laughs> ส่วนตัวหัวใจอะไรไม่เอานะครับ โอเค นะครับ ส่วนตัวครับโยกได้นะครับ แค่นี้เลยนะครับ ยกได้นิดเดียวนะครับ ไม่เหมือนตัวก่อนๆนะครับ คือตัวก่อนๆนี่คือโยกได้เยอะเลยนะครับ นะ ส่วนตัวก็หมุนแป๊บ อันนี้มันติดนะครับ โอเค ส่วนตัวครับหมุนสามร้อยหกสิบเลยนะครับ ไม่มีอะไรมากั้นนะครับ นี่นะครับผม นะครับ ส่วนตัวก็มีแค่นี้นะครับ เป็นโลโก้เทคาดานอะไรพวกนี้นะ เออ ใช่ ครับผม ส่วนตัวก็มีแค่นี้นะครับผม ต่อไปก็คือแขนนะครับ แขนนะครับผมก็หมุนได้รอบครับ ไม่มีอะไรมาติดนะ นี่ครับ โอเค หมุนได้รอบครับ ก็ แล้วก็ยกเนี่ยก็คือได้แค่นี้เลยนะครับ ถ้าเอา อ่า ไอ้ไหล่ขึ้นเนี่ยคือแค่นี้เลยนะครับ ถือว่าเยอะอยู่นะครับผม ก็ข้อพับนะครับ ข้อพับก็จะเป็นได้แค่นี้เลยนะครับ สเต็ปเดียวนะครับ นี่มือโคตรใหญ่นะครับ ข้อมือก็หมุนได้รอบเหมือนเดิมนะครับ ผมขอให้หมุนแล้วกันนะ เออ นะครับ ส่วนแขนครับก็จะมีนี้อยู่นะครับ ก็คือ อ่า ลูกเล่นของมันครับ ก็คือตรงนี้นะ นี่นะครับ มันเป็น sub arm นะครับ แขนเสริมนะครับผม นี่ช่วยจิบจับอะไรพวกนี้นะ แล้วก็ในเรื่องนี้คือใช้ เอ่อ ฆ่า ฆ่าคนได้ด้วยนะครับ เป็นอาวุธของเขาเลยครับ อาวุธรอบตัวเลยครับคนนี้ นะครับ ผมขอเก็บใส่ที่เดิมแป๊บ เออ นะครับ ใส่ได้ละ อ่าฮะ โอเค ส่วนแขนก็จะมีแค่นี้ เออ ใช่ เกาะไหล่นะครับ เกาะไหล่ก็โยก ตรงนี้โยกได้นะครับ แค่นี้เลย นะครับ ไม่เหมือนโลปัสครับ โลปัสออกได้นะครับ โอเค ครับผม ส่วนครึ่งบนก็จะมีแค่นี้นะครับ โอเค ต่อไปก็ส่วนครึ่งล่างนะครับ ครึ่งล่างเนี่ย ตรงนี้ก็จะหมุนได้รอบนะครับ ตรงกระโปรงข้างครับ ได้รอบอยู่แล้วนะ ด้านหลังก็แข็งๆเลยนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ ส่วนกระโปรงหน้าเนี่ยก็คือนี่ยกได้แค่นี้เลยนะครับ ถือว่าเยอะเลยนะครับผม เฮ้ ส่วนกระโปรงก็จะมีแค่นี้นะครับ นะ ก็ไปดูส่วนขากันต่อครับ ส่วนขาเนี่ยก็ยกได้แค่นี้เลยนะครับ ถ้าไม่ติดกระโปรงก็น่าจะนี่เลยครับ ยกได้มากเลยนะครับ นี่ ว่าเยอะอยู่นะครับ ก็ส่วนเตะไปข้างอ่ะก็คือนี่เลยครับ มันจะติดตรงกระโปรงข้างนี่แหละครับนะ ส่วนเตะไปด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็ได้น้อยหน่อยนะครับ เพราะว่ากระโปรงหลังมันติดนะ ติดกระโปรงหลังนะครับ กระโปรงหลังนี่แข็งมาเลยนะครับผม ก็ส่วนการพับของขาเนี่ยก็คือตรงนี้นะครับ พับได้เท่านี้เลยนะครับ ถือว่าไม่แนบนะครับ แนบไม่แนบครับ <laughs> ไม่แนบ ได้แค่นี้นะครับผม นี่ครับเตะหลังอะไรพวกนี้นะครับ นะครับผมก็ต่อไปนะครับผมก็คือส่วนของเท้านะครับ เท้าก็จะตรงนี้ก็พับได้นะครับ นี่ก็หมุนได้นะ หมุนได้สามร้อยหกสิบองศาเลย นี่นะครับ <laughs> ไม่ไม่สามร้อยเหมือนกันนะ <laughs> ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่สามร้อยหกสิบองศานะครับ เพราะว่ามันติดไอ้ตรงนี้ครับ เออ ตรงนี้เลยครับ โอเค <coughs> นะ ส่วนก็จุดขยับก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผม โอเค ครับ ต่อไปก็จะเป็น backpack ของมันครับ backpack ของมันเนี่ยก็คือมีลูกเล่นอย่างหนึ่งนะครับ ปล่อยหางอะไรพวกนี้นะ ก็ลูกเล่นของ backpack ครับ ก็คือตรงนี้มัน เอ่อ ยกขึ้นยกลงได้นะครับ นี่นะครับ ก็เอาหางไอ้ตรงเนี้ยออกมาได้นะครับ นี่เอาไว้เป็นเล่นกับลวดนะครับ ลวดอันนี้นะเขาจะแถมมานะครับผม นะ ก็ถ้าจะเล่นหางมันเนี่ยก็คือถอดตรงนี้ออกก่อนนะครับผม แล้วก็เอาไอ้อันเนี้ยใส่เข้าไปนะครับ แป๊บนะฮะ นี่คือใส่ไม่ได้ เออนะครับ นี่ใส่เข้าไปแล้วจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับผม นับแล้วก็เอาหางนะครับผมใส่นะครับ ปืบนะฮะ ใส่แล้วก็เอาอันนี้ไปติดที่ backpack เหมือนเดิมครับ ก็จะได้ทรงประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็หักตามสบายเลยครับเขาให้ลวดนี้มานะ นี่ครับ แล้วก็ถ้าเอาไปใส่กับลูกปัดเล็กก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เลยครับ นี่ เอ้าไม่เห็นครับ ในกล้องไม่เห็นนะ ผมนี่ครับ ใส่มันก็ประมาณนี้เลยนะครับ ถือว่าเท่พอสมควรเนาะ โอเคนะครับผม ส่วนของ backpack ก็จะมีแค่นี้นะครับผม ก็แค่นี้นะครับผม backpack แล้วก็ตัวของเขานะครับ มาดูอาวุธกันนะครับ อาวุธที่เขาแถมมาในนี้นะครับ ก็คืออันนี้นะครับ Ultra Large Mace นะครับ หรือกระบองใหญ่ยักษ์ของเขานะครับ ก็จะยืดหดได้นะครับ นี่ มันยืดได้นะครับ นะครับผม ถือว่าอาวุธเนี่ย ตัวเนี้ยมันใหญ่มากเลยนะครับ ถ้าเทียบกับตัวนะฮะ นี่ครับผม ถ้าเอาไอ้นี่ออกมาอีกเนี่ยคือแม่งสูงกว่าตัวเองนะครับ คือแบบโคตรใหญ่ครับอาวุธอันนี้นะ โคตรใหญ่สัสๆเลยนะครับ นี่ นะครับอาวุธก็มีแถมมาอันเดียวนะครับ ก็คืออันนี้นะครับผม แถมมาแค่นี้ครับเหมือนลูกปัดเลยนะครับ แต่ตัวนี้มันจะคุ้มกว่าตรงมันอันใหญ่เนี่ยครับ แล้วก็ลูกเล่นเยอะกว่าเนาะ นะครับ ก็ ส่วนของลูกเล่นอะไรพวกนี้นะครับ ก็มีแค่นี้นะครับผม โอเค ต่อไปฟังสรุปกันนะครับ โอเคนะครับ ก็ คะแนนที่ผมจะให้ตัวนี้ไปนะครับ ก็คือ แปดเต็มสิบนั่นเองนะครับ จะหักเรื่องเอ่อตรงเล็บมันนะครับ ที่ให้มาเป็นสีดำเนาะ ไม่แยกสีแล้วก็ไม่ให้สติกเกอร์มานะครับ ต้องไปทาสีเองนะครับ วุ่นวายอีกนะครับผม ก็ สติกเกอร์สีเหลืองนะครับ ที่มันเป็นแบบห่อนะครับ แล้วก็มันหลุดง่ายด้วยนะครับผม นะ ต้องมันติดยากอีกนะครับ ต้องระวังเลยครับส่วนนี้นะครับ ส่วนอื่นก็คือดีหมดนะครับ เหมาะสำหรับมือใหม่เลยนะครับ ตัวนี้ แนะนำให้ซื้อเลยนะครับ เป็นตัวที่ราคาไม่ค่อยแพงมากครับ ห้าร้อยถึงห้าร้อยห้าสิบ เนาะ โอเคครับ ส่วน เจ้าตัวนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผม ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมก็ รอลุ้นกันเลยนะครับว่าตัวต่อไปก็จะเป็นตัวอะไรครับ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับผม โอเค ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ บอกเลยครับว่า คำว่าก็นี่คือเยอะมากๆเลยนะครับผม เอาไว้ปรับปรุงคลิปถัดๆไปนะครับ <laughs> จะมั่นใจมากกว่านี้นะครับผม ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะครับ จบเลยนะครับผม โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ